สวัสดีครับ สรุปรายการโหนกระแสวันนี้นะครับ เป็นเทปวันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ ก็เป็นเรื่องของเชฟอ้อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้จักเชฟอ้อยมาก่อนนะครับ เชฟอ้อยแกจะเป็นผู้เข้าแข่งขันรายการทำอาหารรายการหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีชื่อเสียงมาจนมามา มาเปิดแฟรนไชส์ขายลูกชิ้นนะครับ แล้วก็เหมือนกับตอนนั้นก่อนหน้านี้เคยมีข่าว แล้วออกรายการโหนกระแสไปแล้วรอบหนึ่งคือเหมือนกับ มีคนซื้อแฟรนไชส์ทำลูกชิ้นแล้วเหมือนกับแกส่งมอบเครื่องไม่ทันหรืออะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเหมือนกับมีผู้มีคนออกมา ร้องเรียนกันเยอะจนแบบเป็นการแบบฟ้องร้องค่าเสียหายกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วคดีนั้นก็จบไปแล้วก็เรื่องก็ หายไปแล้ว แต่อยู่ดีมันมีข่าวขึ้นมาอีกว่าแกโดนจับข้อหายักยอกทรัพย์อะไรเงี้ย ตอนแรกผมว่าก็จะทำ ข่าวนั้นอยู่พอดี แต่ปรากฏว่าโหนกระแสของพี่หนุ่มเอาเรื่องนี้มาออกก่อนนะครับ โหนกระแสเทปนี้ก็จะประมาณสองชั่วโมงนะครับ โดยเนื้อหาทั้งหมดก็จะเป็นเหมือนกับมีเชิญแขกรับเชิญนะครับ ที่แบบว่าเป็นผู้เสียหายนะครับ แล้วก็มีทนายไพศาลมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็จะมีการ เล่าเหตุการณ์ของของเคสแต่ละเคสที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมีการ โฟนอินก็คือคุณหนุ่มคุณพี่หนุ่มพี่หนุ่มของเราครับ ก็จะบอกเหมือนกับจะลองโทรดูว่าแกจะรับสายหรือเปล่า ก็เลยกลายเป็นว่าปรากฏว่าแกรับนะครับ คราวนี้พอการรับปุ๊บก็เลยเหมือนเหมือนการมีการอธิบาย มุมของแกบ้างอะไรเงี้ยก็ไล่ไปทีละคนเลยนะครับ ก็อย่างของคุณทนายไพศาลนะครับ ก็ หลังจากออกโหนกระแสครั้งที่แล้ว แล้วก็ได้รับการว่าจ้างไปเป็นทนายของฝั่งเชฟอ้อยใช่ไหมครับ ก็มีการว่าความกันจนปัจจุบันเนี้ยแล้วก็มีการเหมือนกับเอ่ออะไรนะ ลงทุนเพื่อจะเปิดบริษัทด้วยกัน แต่ วันนี้แกมาออกแล้วนะครับว่าเอ่อเรื่องคดี ครบถ้วนหมดแล้วที่ที่ได้ว่าจ้างกันเลยครับ ยุติกันหมดแล้ว แล้วก็ส่วนเรื่องบริษัทก็ถอนตัวออกมาแล้ว ไม่ได้มีการร่วมทุนกันแต่ใดๆนะครับ ของอันนี้ของของเชฟไพศาลนะ เอ้ยไม่ใช่ของทนายไพศาล ของพี่ทนายไพศาลนะครับ แล้วก็ส่วน ถัดถัดมานะครับ ก็จะเป็นที่ที่มันแบบเป็นคดีขึ้นมาคือผู้เสียหายชื่อคุณคุณเอนะครับ แต่ว่าในรายการมีการหลุดพูดชื่อจริงพูดชื่อเล่นจริงๆกันเยอะมากอะไรเงี้ยเนาะอาจจะเป็นเรื่องของรูปคดีอะไรเงี้ยประมาณนะครับ ของคุณเอเนี่ยแกเป็นผู้หญิงและแกก็เป็นแฟนคลับของเชฟอ้อยนะครับ จนแบบ ได้มีโอกาสได้มาแบบ รู้จักกัน แล้วก็พอรู้ว่าแกเป็นเปิดร้าน ขายอัญมณีเครื่องประดับอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เชฟอ้อยก็เคยมาซื้อของที่ร้านไปเป็นมูลค่า ห้าแสน บาท อันนั้นคือจ่ายเงินสดจบไปนะครับ แต่หลังจากนั้นมีการแบบว่าเอออยากจะได้ พวกเอ่อ ทองเทิงเพชรเพิดอะไรเงี้ย บอกว่าแกจะมีงานแต่งลูกสาวอะไรเงี้ย ก็เลยแบบขอยืมไปให้ลองก่อนประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมูลค่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสน กว่าบาทเลยเกือบเกือบสองล้านนะครับ แต่ปรากฏว่ายืมไปเนี่ย แล้ว เอ่อมันไม่มีการ ตกลงกันเรื่องการจ่ายเงินด้วยความไว้ใจเลยนะครับ แล้วก็เหมือนกับ เอ่อผัดผ่อนมาเรื่อยๆ จนแบบเอ่อทางผู้เสียหายคุณเอเนี่ยก็แบบ เอ่อ มีการท้วงมีการโทรหามีการนัดแล้วก็เลื่อนกันนัดแล้วก็เลื่อนกันจนแบบแกเลยเป็นที่มาของการตัดสินใจของการฟ้องเรื่องยักยอกทรัพย์เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีการตกลงเรื่องการ ซื้อขายอะไรเนี้ยมันเลยกลายเป็นรูปแบบของคดีของการยักยอกทรัพย์นะครับ ทางเชฟอ้อยนะครับตอนโฟนอินเข้ามาก็เหมือนกับ ตัดจบตึ้งไปเลยว่าแกไปตามของมาได้ครบเอ้ยแกไปตามของมาให้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะ เอาไปคืนให้ทางคุณเอนะครับก็คือเหมือนทักไลน์ไปแล้วให้คุณเอไปอ่านไลน์เลยแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องของการนัด สถานที่เพื่อจะแบบไปเอาของคืนกันอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็จบเป็นหนึ่งเคสต่อมาเคสที่สองคุณ บี นะครับก็เหมือนกับคนนี้เป็นผู้ชายแล้วก็เหมือนว่า บอกว่าอ่ารู้จักเชฟแล้วก็มีการตกลงกันทำสัญญาทำสูตรอาหารเพื่อจะเปิดกิจการอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือมีการยกเลิกทางเชฟก็บอกว่าโอเคมันจริงทุกอย่างตามนั้นแต่มันก็ว่าเอ่อ พอแกมีการลงทุนไปแล้วในการทำสูตรอาหารนู่นนี่แกก็มีปัญหาด้านการเงินอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า เลยยังไม่ได้คืนเต็มจำนวนตามที่ข้อตกลงเพราะว่าทางฝ่ายทางฝ่ายคุณบีมันมีการยกเลิกมาก่อน อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนคนสุดคนคนถัดมาก็คือจะเป็นเชฟปูนะครับเชฟปูคนนี้ทำงานกับ เชฟอ้อยมานานนะครับแล้วก็มันก็จะมีเรื่องของการ เรื่องของการค้างค่าสูตรอาหารที่แบบ เชฟปูคิดให้เชฟอ้อยอะไรครับทางเชฟอ้อยแกก็มาอธิบายว่าอันเนี้ยแกไม่ได้ ไม่ได้ขอให้ทำเหมือนกับทางเชฟปูเป็นคน ไปเหมือนกับมีต่างชาติจ้างให้ทำแล้วก็ยกเลิกแล้วก็มาให้แกช่วยพัฒนาสูตรแล้วก็เอาไปขายจริงแล้วตัวแกเองอ่ะเป็นคนเสนอว่าจะให้เงินเอง เพราะว่าเออมันเอามาขายแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าเหมือนกับ สภาพการเงินแกไม่คล่องแกก็เลยแบบยังให้ไม่ครบแต่ก็ระหว่างนั้นเชฟปูก็จะแบบ มีการโต้ตอบอะไรเงี้ยนะครับก็อันเนี้ยเขาบอกว่าทุกอย่างมีหลักฐานหมดก็บอกว่าเหมือนกับข้อมูลมันไม่ตรงกันอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันต่อนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็นคุณแมนคุณแมนที่เคยมีเรื่องแล้วก็กับเชฟอ้อยแล้วก็ด่างคนนี้ก็บอกก็ไม่มีประเด็นอะไรกับเชฟอ้อยแล้วแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับชื่อคุณเล้งนะถ้าถ้าถ้าจำชื่อไม่ผิดชื่อคุณเล้งนะครับคนนี้เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกันแล้วก็เอ่อก็ยังบอกว่าไปขึ้นศาลไกล่เกลี่ยแล้วแล้วก็เหมือนกับ นัดที่จะต้องคืนเงินแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้คืนนะครับรวมถึงยังมีผู้โดยสารไม่ใช่มีผู้เสียหายท่านอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อนะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ